สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังจะขึ้นสวนนะคะ ขึ้นสวนแล้วก็ไป ไปปลูกต้นโกโก้กันนะคะ ไปดูว่าคนงานเขาปลูกกันยังไงแล้วเราก็จะไปช่วยกันปลูก นะคะต้นโกโก้ เราจะขึ้นไปข้างบนบนสุด แล้วก็เลยข้ามไปอีกสวนหนึ่งที่เราไปไม่ถึงวันนั้นนะคะ แค่คนงานอีกคนหนึ่ง แล้วก็ช่วยกันปลูกนะตอนนี้คือต้นโกโก้นะคะ <laughs> มาต้วยต้นโกโก้นะว่า นี่นะคะ เขาก็จะปลูกกันนี้แล้วก็มีผ้าอันนี้คลุมไว้ นี่ใช่หมดเลยนะคะต้นโกโก้ มีมดด้วย
ของไปนั่งอยู่แล้วนะ ของไปนั่งอยู่
ก็เหลียวปีนั่งกันไหนมาไหน
ก็ค่ะ อืม
นะคะปลูกแล้วก็จะเอานี่ไปพันพัน ต้นของมันก็จะเป็นแบบนี้โกโก้ ก็คล้ายๆกับแฟเนาะ ถึงข้างบนนู้น ก็จะมีต้น อะไร
เออ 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 อืม
ต้นของต้นของมัน เหมือนต้นกาแฟเนาะ
อืมโกโก้
อืม
อืม
นะคะวิธีปลูกเขาก็ปลูกแบบนี้ แล้วก็มีการรักษาต้นไว้ กันเพื่อที่จะไม่ให้อะไรมา
กันไก่
กันไก่ กันไก่เพื่อที่
กันไก่กันลม
อืม
อืม
จะตีกันไก่กันลม เพื่อที่จะรักษาต้นมันให้อยู่ตัวนะคะ
อืม
ต้นใหญ่
เออ
ลงไปนู่นเลยค่ะ บน ปลูกบนเขานะคะ
เออ
เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะมันจะ ปลูกยาวไปสุดนู่นเลยค่ะ เราก็จะ เอาไม้มาตีเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เพื่อป้องป้องกันไก่ ป้องกันไก่หรือวัวควายที่ มันจะมาทำให้ต้นมัน พังนะคะ นี่ก็เป็นต้นส้มโอนะคะ อันนี้ก็เป็น ยังไม่ได้กันยังไม่ได้กันไก่นะคะ เพราะว่ากำลังกันกันมาเรื่อยๆอยู่นะคะ ก็จะมีขี้ไก่ขี้นกใส่ปุ๋ยใส่ ตรงโคนมันนะคะ ขึ้นไปบนสุดนู่นเลย ฝรั่งก็จะมีน้อยหนาก็จะมีนะคะ นี่เลย ป้องกันสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย อันนี้มี ตัวหนอนอะไรมากัดไม่รู้ตัวนั้น ตัวนี้ก็จะดีนะคะ ใบมันจะแห้งนิดๆ โอ้ย เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็จะเป็นที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็จะเป็นต้นน้อยหนานะคะ มองลงไปวิวข้างล่างนะคะ ในสวน อุดมสมบูรณ์นะคะ ก็จะปลูก ก็จะมีต้น ตรงนี้ก็จะมีต้น ไอ้ที่เรามองเห็นข้างหน้าเขียวๆเขียวๆนี่ก็จะเป็นต้นโกโก้หมดเลยนะคะ เราจะพาไปดู น้อยหนาเนาะ นี่ค่ะต้นน้อยหนา ฝนตกมันก็เลย แห้งแบบนี้หมดเลยค่ะทุกคน อันนี้ที่เรามองเห็นขาวๆขาวๆข้างหน้าที่ห่อไว้นี่เป็นน้อยหนาหมดเลยค่ะ อืม ลงไปแล้วเนาะ มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นเขาหมดเลยนะคะ เขาเป็น ต้นไม้เป็น ต้นผลไม้ต่างๆนานานะคะ ก็จะปลูกในไร่ในสวนกันเป็นไร่เป็นไร่แบบนี้นะคะ ค่ะ อะโวคาโดก็จะถึงตรงนี้นั่นเลย แล้วก็จะมีต้นยางปลูกเป็น กันรั้ว รอบๆข้างข้างๆสวนนะคะ นี่ วันหนึ่งคือหือ
ฮะ
วันหนึ่งคือหือค่ะ
ว่า แล้วแต่เขาเลย
อืม
แล้วแต่เพื่อนกัน อืมยัง
ป้อมนั้นนี่ไก่เป็นไก่เป็นแมงเตียมาต่อมันนะเนาะป้อมเพชรนะ
อืมใส่มาเข
อ๋อ
เขเงามัน
เพราะว่ามันป่นมาต้นใหญ่ไหมเอาก็ ก็เอาออกในนั้นเนาะ
เออ คนใหญ่แล้วก็เอาออกแล้ว
พาดูต้นต้นของมันให้ชัดๆนะคะ นี่นะคะ ต้นของมันก็เป็นแบบนี้ เราจะต้องรักษามันไว้ให้มันต้นใหญ่ ให้มันผ่านจุด อันตรายของมันก่อนค่อยเอาผ้าตัวนี้ออกค่ะ แดดก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ แดดเริ่มร้อนแล้วนะคะฮัลโหล ด้านข้างนี่ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ นี่เขาปลูกเต็มเลย ก็จะมีต้นมะขามเอ่ย ต้นอะไรมี อันนี้คือต้นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่เรามองเห็นเขียวๆนี่เยอะไหมคะ ต้นโกโก้หมดเลยค่ะ นี่นะคะ รถมอเตอร์ไซค์ที่จะพาเราขึ้นขึ้นลงลง มาปลูกต้นโกโก้นะคะ แดดร้อนนะคะ มองเห็นวิวข้างล่างไหมคะ นู่นลงไปข้างล่างนู่นค่ะ ตั้งแต่ ก้นเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็ตั้งแต่ตั้งก้นห้วยขึ้นมาแถวเหนือกว้างในค่ะอ๋อ วิธีการทำการกันของมันเขาก็จะใช้ไม้ตีตีเป็นสี่มุมสี่เหลี่ยมแล้วก็ ปลูกไปนะคะ โอเค เอาเป็นว่า วันนี้ลากันไปก่อนเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนจะลากันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะสู้ๆค่ะ